สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงแบบจำลองสมการโครงสร้างหรือ Structural Equation Modeling เนื้อหาในวันนี้จะเป็นเรื่อง Amos Plugin นะครับหรือ Plugin ใน Amos ที่จะมาช่วยเรานะครับเปลี่ยนผลของการวิเคราะห์ EFA ให้เป็นนะครับ CFA model นะครับหรือแบบจำลองมาตรวัดนะครับ ในการวิเคราะห์นะครับ เราจำเป็นจะต้องใช้นะครับ plugin ที่พัฒนาโดยคุณเจมส์คาซินนะครับ ในโปรแกรมนะครับAmos นะครับก็มีคุณเจมส์คาซินนะครับได้พัฒนา plugin ขึ้นมานะครับเราก็ไปดาวน์โหลดในเว็บไซต์นี้นะครับแล้วไปเลือก plugin folder นะครับจากนั้นก็ไปเลือกเวอร์ชันนะครับ ท่านใช้เวอร์ชันไหนนะครับ Amos ก็เลือกตามเวอร์ชัน จากนั้นนะครับมันจะมี Pattern Matrix Builder นะครับท่านก็ไปดาวน์โหลดมานะครับจากนั้นก็มาวางตำแหน่งใน Plugin Folder นะครับอย่างเช่นในคอมพิวเตอร์ของผมก็จะเป็นตัวอะไรครับ Drive C Program Files IBM SPSS Amos เวอร์ชันที่ 23 แล้วก็ Plugin แล้วก็วางตัว Pattern Matrix เข้าไปนะครับจากนั้นนะครับตัว Amos ของท่านก็พร้อมที่จะใช้ Plugin ตัวนี้นะครับ ทีนี้ท่านก็ต้องไปวิเคราะห์ Analysis เลือก Dimension Reduction เลือก Factor นะครับ อันนี้ก็คือ EFA แล้วก็นำผลของ Matrix ตัวนี้นะครับไปใช้ใน Plugin นะครับจากนั้นท่านก็เปิด Amos ขึ้นมาเลือก Plugin แล้วก็ Pattern Matrix Builder นะครับ แล้วก็หน้าต่างของ Pattern Matrix Output ก็จะปรากฏขึ้นมาท่านก็วางลงนะครับก่อนที่จะตอบ Create Diagram นะครับ ผมก็แนะนำให้แก้ตรงข้างบนนี้ก่อน ให้เป็น useful abuse แล้วก็ pay กับ use นะครับ แล้วค่อยมา create diagram นะครับ ซึ่งท่านก็จะได้ diagram ตัวนี้ขึ้นมาทันทีนะครับ แล้วค่อย ทำการวิเคราะห์ในขั้นตอนต่อไปนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น ตัวอะไรครับ plugin ที่มีประโยชน์มากๆนะครับ ไม่งั้นก็ต้องมาสร้างทีละอันทีละอันนะครับ แล้วก็ใช้เวลานะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ไปที่นะครับตัว เว็บเบราว์เซอร์นะครับ แล้วเราก็หานะครับตัว plugin ของ Amos นะครับ ตัว plugin ของ Amos ก็จะมีของตัวนี้ครับ คุณกาซินนะครับเจมส์คาซินนะครับ แล้วก็ไปคลิกเลือกนะครับหน้าต่างของ State Wiki ก็ปรากฏขึ้นมา ท่านก็ไปที่ตัวนี้ครับ plugin folder ครับ เลือกเวอร์ชันครับ Amos ของที่ท่านใช้อยู่นะครับ อย่างเช่นสมมติว่าท่านใช้เวอร์ชัน21-23 ครับ ก็คลิกเลือกเลย นะครับ แล้วเลือกตัว Pattern Matrix Builder นะครับ เราก็โหลดมานะครับเราก็โหลดมา ซึ่งนะครับ เมื่อเราโหลดมานะครับ เราก็ ตัวนี้สามารถโหลดได้นะครับ สามารถโหลดได้ เราก็ดาวน์โหลดลงมานะครับ นะครับ อันนี้โหลดมาแล้วนะครับ ก็ keep ครับ จากนั้นก็ปิดตัวนี้ไปครับ แล้วก็เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ ในหน้าต่างนะครับตัวนี้นะครับก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ ผมก็แนะนำให้ท่านคัดมานะครับ แล้วก็ไปที่ ตัว โฟลเดอร์ของอะไรครับ โฟลเดอร์ของ IBM SPSS นะครับ เลือก SPSS เลือก Amos เลือก 23 แล้วก็ตัว plugin ครับ แล้วก็วางไปนะครับ ซึ่งผมวางไปแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ จากนั้นเราก็ปิดครับนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะใช้งานนะครับ ต่อมานะครับท่านก็นะครับ เปิด Data ขึ้นมาครับ เปิด Data ขึ้นมาแล้วทำการวิเคราะห์นะครับ Factor Analysis นะครับ ไปที่ Analyze เลือก Dimension Direction เลือก Factor ครับ นะครับ แล้วก็นะครับนำนะครับตัวชี้วัดนะ Indicator ใส่เข้าไป นะครับ เรามากำหนดตัว rotation เป็น Promax หน่อยนึงนะครับ แล้วก็ Option เลือกนะครับ 2 ตัวนะครับ แล้วก็ continue แล้วตอบโอเคนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะได้ output นะครับ ตัว output ตัวนี้นะครับ เราต้องการตัว pattern matrix นะครับ แล้วก็นะครับตัวนี้นะครับ เราต้องการเป็น ตัว copy special นะครับ แล้วก็ตอบโอเคนะครับ จากนั้นเราไปที่ analysis นะครับ เลือก Amos นะครับ นะครับ ในโปรแกรม Amos นะครับเราก็เปิดขึ้นมานะครับ ทีนี้ในโปรแกรม Amos นั้นนะครับ เราก็ไปที่ plugin ครับ แล้วเลือกนะครับ Pattern Matrix Builder นะครับ ตัวนี้ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ แล้วก็เพจไปนะครับ ตัวนี้นะครับเมื่อเพจไปแล้วนะครับอย่าเพิ่งตอบ create diagram นะครับ ผมแนะนำว่าให้มาแก้ตรงนี้ก่อนครับ useful นะครับ แล้วก็ตัว build นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น play นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นอะไรครับ use นะครับ ก็ดูตามนะครับตัวที่ ตัวชี้วัดนี้นะครับ แล้วก็กรอบ create นะครับ เขาก็จะสร้างไดแกรมขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับผมก็แนะนำว่า ให้เซฟไปก่อนนะครับ เซฟตั้งชื่อนะครับ ผมก็จะเป็น test 02 แล้วกันนะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้นะครับ output นะครับ แล้วก็เซฟไปนะครับ ถ้าเรากด run ไปเลยนะครับ จะเห็นว่ามีปัญหานะครับ ผมแนะนำว่าให้ปิดไปก่อนนะครับ ให้ปิดไปก่อนนะครับ ปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็เปิด Amos ขึ้นมาใหม่นะครับ เปิด Amos ขึ้นมาใหม่ เมื่อเราเปิด Amos ขึ้นมาใหม่นะครับ ตัวล่าสุดก็จะเป็นไดอะแกรมที่เราทำเอาไว้นะครับ คราวนี้เราก็ calculate ได้เลยครับ นะครับ เราก็จะสามารถรันโปรแกรมได้ปกตินะครับ ดังนั้นนะครับ มันก็จะสะดวกง่ายนะครับ เพราะว่า เราไม่ต้องไปทำนะฮะ ไม่ต้องไปทำตัวไดแกรมเองก็ดูผลนะครับ ดู output นะครับ นะครับ output ก็นะครับ chi-square ได้จุด00นะครับ เราก็อาจจะมาดูแก้ปรับโมเดลดูนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับโยง e 11กับ e 12นะครับ e 11กับ e 12นะครับ แล้วก็โยงนะครับ e 11กับ 12 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ calculate อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูผลนะครับ ซึ่ง ตัว output text ตัวนี้ก็ผ่านแล้วครับ p value ได้นะครับจุด12 ก็ผ่านนะครับ model fit ก็สวยๆครับ ไดแกรมก็ใช้ได้นะครับอันนี้ก็คือผลการวิเคราะห์ CFA นะครับ วิเคราะห์ CFA นะครับ แบบใช้ plugin นะครับ ที่สร้าง Pattern Matrix Model Builder ของคุณเจมส์คาซินนะครับ ก็เป็นคุณประโยชน์นะครับ ต่อการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ เราก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับ ท่านใดนะครับสนใจก็ไปดาวน์โหลดมานะครับ ตามที่อยู่ที่ผมแนะนำเอาไว้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะมาประยุกต์ใช้ ในงานของท่านได้นะครับ เพราะว่า ในการวิเคราะห์นั้นบางท่านเนี่ยก็แนะนำให้วิเคราะห์ EFA ก่อนแล้วค่อยมา CFA นะครับ จากนั้นค่อยไปวิเคราะห์ SEM อันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยนะครับ ตัวช่วยเป็น plugin ช่วย ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆของผมได้ใน 2 ช่องทางนะครับ ช่องทางที่ 1 เป็นช่องทางใน YouTube ชื่อช่องจะใช้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ช่องทางที่ 2 เป็น Facebook นะครับ ชื่อช่องนั้นจะใช้เป็นภาษาไทยนะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน 2 ช่องทางนะครับ ทั้ง YouTube และ Facebook ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ